สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน คุณเคยได้ยินคำว่า ความเงียบคือเสียงที่น่ากลัวที่สุดไหมครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปสัมผัสกับความเงียบนั้น ในเรื่องราวของคุณเอก สถาปนิกหนุ่มที่ตัดสินใจหนีความวุ่นวายไปหาความสงบในบ้านเก่าหลังหนึ่ง แต่ความสงบที่เขาได้พบ มันกลับเป็นความสงบที่น่าขนลุก ความเงียบที่เต็มไปด้วยเสียงปริศนา และปริศนาที่จะตามหลอกหลอน จนคุณไม่กล้าที่จะอยู่คนเดียวอีกเลย ถ้าพร้อมแล้วมารับฟังกันได้เลยครับ ณ มุมหนึ่งของถนนที่แทบไม่มีใครรู้จักในชานเมือง ที่ซึ่งมีแต่ความเงียบสงบ คุณเอก สถาปนิกหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่กลับรู้สึกว่าชีวิตในเมืองใหญ่ที่วุ่นวายนั้นกำลังบั่นทอนจิตใจของเขาลงไปทุกที เขาฝันถึงบ้านสักหลังที่จะเป็นสถานที่พักพิง ที่สามารถหลีกหนีจากความวุ่นวาย และเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์งานของเขา เขาใช้เวลาหลายเดือนในการตามหาบ้านในฝัน แต่ก็ดูเหมือนไม่มีอะไรที่ถูกใจเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังนั่งดูประกาศขายบ้านออนไลน์ รูปภาพบ้านเก่าหลังหนึ่ง ที่ดูร่มรื่นและมีเอกลักษณ์ ตัวบ้านถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์ แต่มีโครงสร้างที่ดูแข็งแรง และสวนที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ก็ดึงดูดสายตาของเขาได้ในทันที สิ่งที่น่าตกใจที่สุด คือราคาของมันที่ถูกยิ่งกว่าคอนโดเล็กๆในเมืองเสียอีก เขาจึงรีบโทรไปหานายหน้าทันที บ้านหลังนี้มีคนทิ้งไปนานแล้วครับคุณเอก เสียงนายหน้าบอกผ่านโทรศัพท์ด้วยน้ำเสียงที่ดูจะลังเลใจ เจ้าของเก่าเสียชีวิตอย่างกระทันหัน และไม่มีทายาท พวกเราเลยอยากขายออกไปให้ไวที่สุด คำอธิบายนั้นไม่ได้ทำให้คุณเอกลังเลเลย กลับกัน มันยิ่งทำให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เขาเห็นมันเป็นเพียงแค่บ้านราคาถูก เขาจินตนาการถึงการปรับปรุง การออกแบบ และการทำให้บ้านหลังนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เขาไม่สนใจเรื่องราวเบื้องหลัง หรือคำเตือนที่แฝงมากับน้ำเสียงของนายหน้า จากนั้นเขาก็ขับรถไปดูบ้านด้วยตัวเอง บรรยากาศเงียบสงบจนน่าประหลาดใจ เมื่อคุณเอกเดินเข้าไปในบ้าน เขารับรู้ได้ถึงกลิ่นอับชื้นที่รุนแรง แต่เขาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของบ้านเก่า เขาได้แต่มองเห็นโอกาส มองเห็นพื้นที่ทำงานใหม่ สวนสวยๆ และชีวิตที่สงบสุขที่กำลังรอเขาอยู่ เขาจึงตัดสินใจทำสัญญาซื้อขายในทันที พร้อมกับคำสัญญาในใจว่าเขาจะทำให้บ้านหลังนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และเขาก็ไม่รู้เลยว่าคำสัญญาของเขากำลังจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัว วันที่เขาย้ายเข้ามา เป็นวันที่ท้องฟ้าหม่นหมอง ราวกับกำลังบอกล่วงหน้าถึงบางสิ่ง เมื่อคุณเอกเปิดประตูเข้าไปในบ้าน กลิ่นอับชื้นที่เขาได้กลิ่นในตอนมาดูบ้านครั้งแรก มันได้เปลี่ยนเป็นกลิ่นเหม็นคาวที่รุนแรงจนน่าคลื่นไส้ คล้ายกับกลิ่นของเลือดที่แห้งกัง เขาพยายามปลอบใจตัวเองว่า นี่อาจจะเป็นกลิ่นของซากสัตว์ที่เข้ามาตายในบ้าน แต่ความเงียบสงัดที่เข้ามาแทนที่กลับน่ากลัวยิ่งกว่า มันเป็นความเงียบที่ทำให้เขาได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจของตัวเอง และมันทำให้เขารู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้ เขาก้าวเข้าไปในบ้านอย่างช้าๆ แสงที่ลอดผ่านหน้าต่างทำให้มองเห็นฝุ่นละอองที่ลอยอยู่ในอากาศ เขาเดินสำรวจไปเรื่อยๆ ทุกย่างก้าวที่เขาก้าวลงบนพื้นไม้เก่าๆ ก็มีเสียงเอียดอาร์ตดังขึ้นมา ยิ่งทำให้บรรยากาศน่าขนลุกยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อมาถึงห้องทำงาน ซึ่งเป็นห้องที่เขาตั้งใจจะใช้สร้างสรรค์ผลงาน เขาก็ต้องหยุดชะงักทันที บนผนังมีรอยเปื้อนสีดำๆเลอะอยู่ มันดูเหมือนเป็นรอยนิ้วมือ นิ้วมือเล็กๆ เหมือนของเด็ก เขาได้แต่สงสัยและลองเอามือไปแตะดู มันเป็นรอยที่แห้งกรัง เหมือนถูกทิ้งไว้มานาน คุณเอกตัดสินใจเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดรอยนั้นออก แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ยิ่งเขาเช็ด รอยนั้นก็ยิ่งเด่นชัดขึ้น และดูเหมือนจะขยายใหญ่ขึ้นด้วย จนในที่สุด รอยนิ้วมือเล็กๆเหล่านั้น ก็รวมกันเป็นคำคำหนึ่ง ที่เขาแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง มันคือคำว่า กลับมา คุณเอกยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นรัว ความกลัวค่อยๆคืบคลานเข้ามาในจิตใจ แต่เขาก็พยายามปลอบใจตัวเองว่า นี่อาจจะเป็นแค่การเขียนของเจ้าของเก่า ก่อนที่เขาจะตัดสินใจทาสีผนังใหม่ทั้งหมดในวันพรุ่งนี้ แต่ความรู้สึกที่ว่า เขากำลังถูกจับตามองจากบางสิ่งที่ไม่ใช่คนก็ไม่เคยจางหายไปเลย คืนแรกผ่านไปอย่างสงบ คุณเอกนอนหลับด้วยความเหนื่อยล้าจากการย้ายของ แต่ในคืนที่สอง ขณะที่นาฬิกาบอกเวลาตีสามสิบเจ็ดนาที คุณเอกก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เขาได้ยินเสียงแว่วแววดังมาจากชั้นบน เสียงเหมือนมีใครกำลังลากของหนักๆไปตามพื้นไม้เก่าๆ เสียงนั้นฟังดูน่าขนลุก ราวกับของสิ่งนั้นกำลังถูกลากอย่างตั้งใจ คุณเอกนั่งนิ่งอยู่บนเตียง หัวใจเต้นรัว เขาพยายามปลอบใจตัวเองว่าอาจจะหูฝาดก็ได้ เสียงนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนทิศทาง มันเริ่มลากลงมาตามบันได ทีละขั้น ทีละขั้น จนทำให้คุณเอกรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แล่นไปทั่วทั้งตัว เขาได้ยินเสียงนั้นลากมาจนถึงบันได ขั้นสุดท้าย และแล้ว เสียงนั้นก็หยุดลง ความเงียบเข้าปกคลุม แต่ความเงียบในครั้งนี้ไม่ใช่ความเงียบที่ปกติ และแล้วเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ว่ามาเล่นด้วยกันสิ เสียงนั้นดังขึ้น ราวกับกระซิบอยู่ไกลๆ จนคุณเอกรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นๆ ที่รดต้นคอ เขาตัดสินใจลุกขึ้นมาดู แต่เมื่อเขาเปิดประตูห้องนอน ทุกสิ่งก็กลับคืนสู่ความเงียบสงัด ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น มีเพียงความมืด และอากาศที่หนาวเย็นกว่าปกติ เขาพยายามมองหาที่มาของเสียง แต่ก็ไม่พบอะไรเลย หลังจากเสียงลากที่น่าขนลุกเงียบไป คุณเอกนอนนิ่งอยู่บนเตียงพักใหญ่ จนแน่ใจว่าทุกอย่างสงบลงแล้ว เขาตัดสินใจลุกขึ้นมาด้วยความกล้าอีกครั้ง เขาค่อยๆเปิดประตูห้องนอน และก้าวออกมาอย่างเงียบเชียบ เขาพยายามมองหาที่มาของเสียง แต่ก็ไม่พบอะไร มีเพียงความมืดและความเงียบที่น่าอึดอัดเหมือนเดิม แต่แล้วเมื่อเขามองลงไปที่พื้น แสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง ก็ทำให้เขาเห็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่บนพื้นไม้เก่าๆ มันเป็นรอยเท้าเปียกๆ ที่ทิ้งร่องรอยไว้บนบันไดไม้ คุณเอกรีบมองไปที่หน้าต่าง แต่ก็ไม่พบว่ามีฝนตกเลยแม้แต่น้อย ความหนาวเย็นเข้าปกคลุม แต่ไม่ใช่ความหนาวจากอากาศ มันคือความหนาวที่มาจากความกลัว เขาเดินตามรอยเท้านั้นไปอย่างช้าๆ หัวใจเต้นรัว รอยเท้านั้นเป็นรอยเท้าเปล่า เล็กๆเหมือนของเด็ก และมันนำเขาไปสู่ประตูบานหนึ่ง ซึ่งเป็นประตูห้องใต้ดินที่เขาไม่เคยเปิดมาก่อน ประตูนั้นถูกพันด้วยโซ่ที่มีสนิมแต่ไม่มีแม่กุญแจ คุณเอกรู้สึกแปลกใจ ถ้ามีรอยเท้ามาจากห้องใต้ดิน แล้วทำไมประตูถึงถูกล็อกไว้ ด้วยความสงสัยที่เข้าครอบงำ เขาจึงตัดสินใจแกะโซ่ออก ทันทีที่โซ่หลุด ประตูก็เปิดออกอย่างช้าๆ เสียงบานพับเก่าๆ ดังเอียด กลิ่นเหม็นคาว ที่เขาได้กลิ่นในตอนแรก มันรุนแรงยิ่งกว่าที่เคย คล้ายกลิ่นเลือดที่เน่าเปื่อย มันตลบอบอวน อยู่ภายในห้องใต้ดินที่มืดสนิท มีเพียงบันไดที่ทอดยาวลงไปในความมืดที่น่าสะพรึงกลัว คุณเอกตัดสินใจก้าวเข้าไป เพื่อตามหาคำตอบของปริศนา โดยที่เขาไม่รู้เลยว่า นั่นคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตของเขา คุณเอกก้าวลงบันไดไปในความมืด บันไดแต่ละขั้นส่งเสียงเอียดอาดดังน่ากลัว กลิ่นคาวเลือดยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาเปิดไฟฉาย และแสงของมันก็ส่องไปทั่วห้องใต้ดิน สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาต้องตะลึง บนพื้นและผนังเต็มไปด้วยรอยนิ้วมือเล็กๆ สีดำนับพันรอย พวกมันดูเหมือนถูกวาดอย่างรีบร้อน และกระจัดกระจาย ราวกับเจ้าของรอยนั้น พยายามตะเกียกตะกายบางสิ่งบางอย่าง ที่มุมหนึ่งของห้อง แสงไฟฉายไปตกกระทบกับวัตถุบางอย่าง มันคือตุ๊กตาเก่าๆตัวหนึ่ง ที่ดูเหมือนถูกเผาไหม้ มีรอยนิ้วมือเล็กๆ ที่เปื้อนเลือดอยู่บนตัวตุ๊กตา และเมื่อคุณเอกส่องไฟไปที่ใบหน้าของมัน เขาต้องเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ใบหน้าของตุ๊กตา มีรอยถูกกรีดเป็นรูปยิ้มที่น่าขนลุก และที่ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ทันใดนั้น ไฟฉายในมือเขาก็ดับลงอย่างกระทันหัน ความมืดสนิทเข้าปกคลุม คุณเอกยืนนิ่งตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองรบ ในความมืดนั้น เขาได้ยินเสียงแผ่วๆ เหมือนเสียงหัวเราะคิกคักของเด็ก และเสียงกระซิบที่ดังมาจากด้านหลังว่า มาเล่นด้วยกันสิ เล่นซ่อนหากัน เสียงนั้นไม่ได้ดังแค่ครั้งเดียว มันดังซ้ำๆ ราวกับมีเด็กหลายคนกำลังหัวเราะอยู่รอบตัวเขา คุณเอกตัดสินใจวิ่งหนี แต่แล้วเขาก็รู้สึกว่ามีมือเล็กๆ ที่แห้งกรัง และเย็นเฉียบ มาจับที่ข้อเท้าของเขา คุณเอกกรีดร้องออกมาด้วยความกลัวสุดขีด เขาได้ล้มลง และพยายามส่องไฟฉายสาดไป แต่ก็ไม่พบอะไร และแล้วในที่สุด เขาก็เห็นดวงตาสีแดงฉานคู่หนึ่ง ที่ลอยอยู่ในความมืด และจ้องมองเขาด้วยความโกรธแค้น ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบไป คุณเอกได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งที่หน้าประตูบ้าน ร่างกายของเขาสั่นไปทั้งตัว เหงื่อแตกพลั่ก เขาจำไม่ได้ว่าออกมาได้อย่างไร สิ่งเดียวที่เขารู้สึกได้ในตอนนั้นคือ เขาต้องหนีไปจากที่นี่ ให้เร็วที่สุด เขาไม่เหลียวหลังกลับไปมองเลยแม้แต่น้อย วิ่งไปที่รถ สตาร์ทเครื่อง และขับออกไปทันที โดยที่ไม่ได้สนใจข้าวของเครื่องใช้ที่ยังคงอยู่ในบ้านแม้แต่นิดเดียว คุณเอกตัดสินใจประกาศขายบ้านหลังนั้นทันที และได้ขายมันไปในราคาที่ถูกยิ่งกว่าตอนที่เขาซื้อมาเสียอีก เขายอมขาดทุนมหาศาล เพื่อแลกกับอิสรภาพของเขา เขาไม่เคยเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ใครฟัง เพราะเขารู้ว่าคงไม่มีใครเชื่อเขา และเขากลัวว่าบางสิ่งบางอย่างในบ้านจะตามเขามา และเรื่องราวของบ้านมือสองหลังนั้น ก็ยังคงเป็นเรื่องเล่าที่ชวนขนหัวลุกที่ถูกเล่าต่อกันมาสำหรับคนที่คิดจะซื้อบ้านมือสอง โดยเฉพาะบ้านที่ราคาถูกจนน่าตกใจ คุณอาจต้องคิดให้ดีนะครับ